สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด 5.6 หน้า 36 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.5 เล่ม 2 อยู่กันในบทที่ 5 เรื่องของร้อยละนะคะ และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละ โดยเราจะแสดงวิธีหาคำตอบโดยใช้บัญญัติไตรยางศ์นะคะ แบบฝึกหัดทั้ง2ข้อนี้จะมีวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน 950 คน วันนี้มีนักเรียนมาเรียน 98% ของนักเรียนทั้งหมด วันนี้มีนักเรียนไม่มาเรียนกี่คน วิธีทำนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอธิบายความหมายของร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์ในข้อนี้ก่อนนะคะ ซึ่งประโยคนักเรียนมาเรียน 98% ของนักเรียนทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่าหมายความว่าอย่างไร โดยที่ความหมายของร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์จะมีอยู่ 2 ความหมายนะคะ ความหมายที่ 1 คือถ้านักเรียนทั้งหมด 100 คน นักเรียนมาเรียน 98 คน ความหมายที่1เนี่ยจะเป็นความหมายตรงตัวของเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เลยนะคะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเทียบกับนักเรียนทั้งหมดคือ 100 คน และมาเรียน 98% ก็คือมาเรียน 98 จาก 100 นะคะ ต่อมาความหมายที่ 2 คือถ้านักเรียนทั้งหมด 100 คนเหมือนกัน และสิ่งที่คู่กับมาเรียนก็คือขาดเรียนถูกต้องไหมคะ หรือว่านักเรียนที่ไม่มาเรียนนั่นเอง ต่อเนื่องจากประโยคด้านบนจาก 100 มาเรียน 98 ดังนั้นไม่มาเรียนก็นำ 100 คนลบ 98 คนจะเท่ากับ 2 คนนั่นเองนะคะ ทีนี้การที่เราเขียนความหมายทั้งสองความหมายตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อที่จะพิจารณาก่อนที่จะนำไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถามหาคือถามหานักเรียนที่ไม่มาเรียน จากความหมายของร้อยละตรงนี้ เราจึงจะนำความหมายที่2มาใช้ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองต่อไปเราก็มาวิธีทำนะคะ เริ่มต้นด้วยความหมายของนักเรียนมาเรียน 98% ตามความหมายที่2 ตรงนี้ เราก็นำมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เลยนะคะ นักเรียนทั้งหมด 100 คน ไม่มาเรียนขอเขียนย่อๆนะคะ 2 คน และบรรทัดที่ 2 ก็เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยเทียบกับ 1 คนนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนทั้งหมด1 คนเป็นการหาเทียบ1เนาะ ไม่มาเรียน ก็นำ2ไปหารด้วย 100 หรือว่าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เท่ากับเศษ2ส่วน 100 นะคะ ติดไว้ก่อนยังไม่ต้องคำนวณ ต่อมาบรรทัดที่ 3 ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหา บอกว่านักเรียนทั้งหมด 950 คนไม่มาเรียน เราก็นำ 950 คูณกับเศษ2ส่วน 100 ตรงนี้ก่อนที่จะคูณเราก็มาตัดทอนก่อน 0 1 ตัวจาก 100 เนี่ยไปตัดกับ 950 ได้ 1 ตัว และเห็นแม่ 2 กับ 10 แบบนี้ ก็ใช้แม่ 2 ตัดทอนได้เลยนะคะ 2 ไปหาร 2 ได้ 1 2 ไปหาร 10 ได้ 5 และเห็น 95 และ 5 ตัวนี้ลงท้ายด้วย 5 เราก็ตัดทอนต่อโดยใช้แม่ 5 เช่นเดียวกัน 5 ไปหาร 5 ได้ 1 5 ไปหาร 9 ได้ 1 เศษ 4 กลายเป็น 45 5 ไปหาร 45 ได้ 9 ตรงนี้เหลือ 19 คูณ 1 ก็จะเท่ากับ 19 คน ดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบได้เลยนะคะว่าวันนี้มีนักเรียนไม่มาเรียน 19 คน เสร็จแล้วค่ะในข้อที่ 1 การที่เราเลือกเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตามความหมายตรงนี้นะคะ เป็นการเทียบตรงตามที่โจทย์ถามเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะลองทำอีกวิธีหนึ่งให้ทุกคนดูนะคะ แล้วทุกคนก็เลือกดูว่าชอบวิธีไหนมากกว่ากันนะ เมื่อสักครู่เราเลือกใช้ตามความหมายที่2นะคะเดี๋ยวครูลองเลือกใช้ตามความหมายที่1ดูตรงนี้ นักเรียนทั้งหมด 100 คน มาเรียน 98 คน บรรทัดที่2ก็จะเป็นการหาเทียบกับ1นะคะ คือนักเรียนทั้งหมด 1 คน มาเรียนเศษ 98 ส่วน 100 คน ต่อมาบรรทัดที่ 3 ก็คือสิ่งที่โจทย์อยากทราบ คือถ้านักเรียนทั้งหมด 950 คนมาเรียน ก็นำ 950 คูณเศษ 98 ส่วน 100 ตัดทอนก็เหมือนเดิมนะคะตัวนี้ใช้ 0 ไปตัด 0 และเห็นลงท้ายด้วย 0 กับ 5 ตรงนี้ก็ใช้แม่ 5 นะคะ 5 ไปหาร 10 ได้ 2 5 ไปหาร 9 ได้ 1 เศษ 4 5 ไปหาร 45 ได้ 9และเราก็จะใช้แม่ 2 ไปหาร 2 กับ 98 ตรงนี้ต่อ 2 ไปหาร 2 ได้ 1 2 ไปหาร 9 ได้ 4 เศษ 1 2 ไปหาร 18 ได้ 49 เหลือ 19 คูณ 49 เท่ากับ 931 คน แต่อย่าเพิ่งรีบตอบนะคะ 931 คนจากการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตามความหมายที่ 1 ตรงนี้ เป็นจำนวนนักเรียนที่มาเรียน แต่โจทย์อยากทราบจำนวนนักเรียนที่ไม่มาเรียน ดังนั้นนักเรียนที่ไม่มา เราก็นำจำนวนนักเรียนทั้งหมดคือ 950 ลบกับ 931 จะได้คำตอบมาเท่ากับ 19 คน เสร็จแล้วนะคะ จะเห็นนะคะว่าคำตอบทั้งสองข้อนี้ได้เท่ากันเลยนะคะ แล้วแต่ว่าใครชอบวิธีไหนนะ ลักษณะจะคล้ายๆกัน แต่ส่วนตัวแล้วคุณครูจะชอบวิธีนี้มากกว่า คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตามสิ่งที่โจทย์อยากทราบไปเลย ตรงนี้ทีเดียวนะคะ ได้คำตอบมาเลยคือ 19 ถ้าเราเลือกเทียบบัญญัติไตรยางศ์ตามความหมายอีกความหมายหนึ่งเนี่ยที่ไม่ใช่สิ่งที่โจทย์ถาม ระวังพลาดตรงนี้นะคะ หลายคนชอบเผลอไม่นำมาลบและคำตอบก็อาจจะผิดไปได้นะคะ ข้อที่ 2 ปริมาณน้ำฝนในปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ 20 ถ้าปีที่แล้วมีปริมาณน้ำฝน 2,380 มิลลิเมตร ปีนี้มีปริมาณน้ำฝนกี่มิลลิเมตร อันดับแรกเดี๋ยวเรามาอธิบายความหมายของร้อยละกันก่อนนะคะ คือปริมาณน้ำฝนในปีนี้เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วร้อยละ 20 ตรงนี้ก็จะคล้ายกับข้อที่ 1 เลยนะคะ คือมีอยู่ 2 ความหมาย โดยที่ความหมายในข้อที่ 1 คือ ถ้าปีที่แล้ว อันนี้ขอเขียนย่อๆนะคะ เพราะว่าถ้าเขียนเต็มๆก็คือ ปริมาณน้ำฝนปีที่แล้วอ่ะอันนี้ขอเขียนย่อๆว่าปีที่แล้วเฉยๆนะคะ 100 มิลลิเมตร และเพิ่มขึ้น 20 มิลลิเมตร อันนี้ความหมายในข้อที่ 1 นะคะ เพราะว่าตรงนี้ให้คำว่าเพิ่มขึ้นมาเนาะ ต่อมาความหมายที่ 2 ก็คือ ถ้าปีที่แล้ว 100 มิลลิเมตร เพิ่มขึ้นมา 20 ก็แสดงว่าปีนี้จะเป็น 100 บวก 20 เท่ากับ 120 มิลลิเมตร เนี่ย ถ้าทุกคนเข้าใจความหมาย 2 ความหมายเนี่ย เราก็สามารถนำความหมายตรงนี้ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลย โดยเลือกตามความหมายที่โจทย์ถาม ซึ่งข้อนี้โจทย์ไม่ได้ถามปริมาณที่เพิ่มขึ้นเฉยๆ แต่ถามหามาเลยว่า ปีนี้มีปริมาณเท่าไหร่ แสดงว่าข้อนี้เราต้องเลือกทำตามความหมายที่ 2 และนำความหมายที่ 2 ตรงนี้มาใช้ในการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราก็เริ่มวิธีทำเลยนะคะ บรรทัดที่ 1 ก็คือเขียนความหมายของร้อยละ โดยเราเลือกแล้วว่าจะเขียนตามความหมายที่ 2 คือปีที่แล้ว 100 มิลลิเมตร ปีนี้ก็คือปริมาณน้ำฝนปีนี้นะ 120 มิลลิเมตร ต่อมาบรรทัดที่ 2 จะเป็นการหาเทียบ 1 นะคะ คือปีที่แล้ว 1 มิลลิเมตร ตรงนี้ถ้าใครลืมสามารถย้อนกลับไปดูวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์จากบทที่แล้วได้เลยนะคะ ปีนี้ก็นำ 120 ส่วน 100 มิลลิเมตร ต่อมาบรรทัดที่ 3 จะเป็นสิ่งที่โจทย์อยากทราบแล้วนะคะ ก็คือบอกมาแล้ว ปีที่แล้วปริมาณน้ำฝนเนี่ย 2,380 มิลลิเมตร ปีนี้จะเท่าไหร่ เราก็นำ 2,380 คูณเศษ 120 ส่วนด้วย 100 ทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการตัดทอนนะคะ เห็น0 1ตัวไปตัดตรงนี้ได้ 1 ตัว ต่อมาจาก 100 เหลือ 10 เราก็เห็น0 1ตัว ก็ไปตัดจาก 2,380 ได้ 1 ตัว ตรงนี้ตัดทอนไม่ได้แล้ว เหลือ 238 คูณ 12 เราก็คำนวณในกระดาษทดเลยนะคะ 238 คูณ 12 ได้คำตอบเท่ากับ 2,856 มิลลิเมตร ดังนั้น ปีนี้มีปริมาณน้ำฝน 2,856 มิลลิเมตร ท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในข้อที่ 2 เนาะ เพราะเราได้ตรงและเทียบบัญญัติไตรยางศ์ปีนี้ และโจทย์ก็ถามหาปีนี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามด้านล่างได้เลยนะ และถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ